มึงควรไปดูไอ้
ใช่ มึงไม่ดูวะ หนุกนะเว้ย What if
Yes, I should, but I'm too lazy.
โอ้มึง
มันมีความ dark กว่าหนังเยอะ
ใช่เลยแอนิเมชันคุณทำอะไรก็ได้
มันจบยังอ่ะเหลืออีกตอนหนึ่ง
เหลืออีก
เด็กตอน
อืม
ตอนนะครับ ตอนสุดท้าย
อืม
อ่า
อืม
น่าจะอ่ะพฤหัสปะมาวันไหนอะ
อืม
โนวันพุธ
น่าจะใช่ ไม่รู้เว้ย
วันพุธวันพุธทุกวันพุธ
ตุรกี
Well, what if มันไม่มาวันพุธ
จริงแม่ง what if เลยอ่ะเฮีย
Yes, what if เลย
ดู Final Space อยู่เลย
I don't give you
Final Space what if you doesn't watch Final Space?
อะไรนะ
ยังดูไม่จบอีกเหรอ Final Space
ก็ซีซั่นล่าสุดเพิ่งมาไง
โอ้ย Final Space Reality is more than a linear path.
ไม่ไม่คนละอย่างคนละอย่าง
I'm the watcher. I'm your guide in this vast new reality.
ไม่น่าเชื่อว่ากายจะเป็นคนที่ดูซีรีส์
โอ้อันนี้มาเวลอ่ะเพื่อน
กายดูเป็นคนที่ไม่ดูเฮียอะไรเลยอ่ะ
ใช่ครับ หน้าตาตัวเองกูก็ไม่ดู
อืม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 อะดิกัดกูดีกัดกูดี
กัดเลย กัดเลย กัดผมเลยอากามิสั่ง
ครับผม
but what if มันไม่กัด
มันกัดกูมันกัดกู
ไอหากาย กู ควรมึงแล้ว
ผมยังโหลดอยู่เลย
อ๋อโอเค
but what if ผมไม่โหลดแล้วอะ
เออเรื่องของมึงเลย
ไอ้ห่า
ผมก็จะไม่โหลดแล้วผมจะไม่โหลดแล้ว
โอ
ผมจะโหลดของปลอมมาเล่นแล้ว
้ย yes but what if มึงไม่โหลดของปลอมมาเล่น
โหลดโหลดอะไรของปอมบอทไอ้นิวเวิลด์
New World ของปลอม
<laughs> มีไหมอะไรเหี้ย
เพื่อ
เล่นแบบ single player อะเล่น
Beautiful
this whole world
This whole world belong to you what if
yes what if it doesn't belong to you
โอ้ยโอ้โหโดนอ้วกใส่หน้า
but what if มึงไม่โดนอ้วกใส่หน้า
ผมยังไม่รู้เลยว่า buff ไอ้ debuff แต่ละอันมันทำอะไรบ้างนะ
debuff มีโดน weaken ครับ แล้วก็โดน bleed ได้ but what if there's more
ต้องเวลอะไร25
ไม่หรอกความจริงมึงเมื่อไหร่ก็ได้เว้ย
25ครับ
แต่แบบมึงจะกากแค่นั้นแหละ
25กำลังดี
อืมใช่กำลังพอกินพอกิน
But what if
but what if มันไม่ใช่25โอ้ยสาม state reality ทั้งหมดคือเครื่องปรุงที่เลือกสรรเพื่อสร้างสาวน้อยสมบูรณ์แบบ
เออคนละอย่างเลยได้
แต่ใส่ผิดไปหน่อย
โอ้ย แต่ศาสตราจารย์วอเตอร์เติมสารพิเศษอีกอย่างลงในส่วนผสมโดยไม่ได้ตั้งใจ
วอเชอร์
แต่อาจารย์วอชเชอร์ก็มา
ยังเกิดเป็น ฮีโร่ ด้วยพลัง ที่เหลือล้ำที่มีอยู่ในตัว
โอ้ยผิด skill
ด้วยพลังแห่งจันทราจะลงทันเอง
ได้เลยอัลตรอน ด็อกเตอร์สเตรนจ์กัปตันคาร์เตอร์ จะไม่ได้อะไรเฮีย but what if